สวัสดีครับพี่น้อง ที่ฮักแพงซุหม้องซุบ่อนครับ นี่คือวิถีชาวบ้านเด้อครับ ไปเก็บหน่อไม้มาแล้วล่ะนะครับได้มาแล้ว ผัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งลืมเอาโทรศัพท์ไปนำก็สิพาพี่น้องเบิ่งตอนได้มาแล้วนี่ล่ะนะครับ ได้มาทั้งหน่อไม้ได้มาทั้งผักชะอมนะครับอยู่ทุ่งนาหม้องตัดไว้หั้นล่ะนะครับ สิปอกแล้วก็สิแกง ไปได้ไข่มดแดงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไข่น้อยๆดอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งไข่มดแดงก่อน ไข่มดแดงกับไปแหย่มาแล้วล่ะ นี่ครับ แหน่บ่เห็นจ้อย เห็นบ่น้อบัดนี้ เปิดเบิ่งซะก่อนบ่ทันได้ล้าง มีแต่แป้งสิงคโปร์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนจักบาทหนึ่งสิให้พี่น้องได้เบิ่งไข่มดแดงก็ตาลุโตนตาลุตน มีแต่ไข่ฝากดอกเอ้าขึ้นกัดคนเหรอผูกผูกมดแตกแล้วบัดนี้ เอาเอาเอากัดแล้วพี่น้อง กัดแล้วกัดแล้ว โอ้ยว่าสิอ้างเนี่ยก็เลยบ่บ่เป็นท่าเอาพาปอกหน่อไม้ซะก่อนพี่น้อง ปอกหน่อไม้ซะก่อน ปอกหน่อไม้ทำแกงนะครับสิแกงใส่ไข่มดแดงมดไข่มดฝากนั่นล่ะบ่แม่นไข่เป้งดอกบ่แม่นไข่กลมๆนั่นนะอึดอยาก <laughs> อึดอยาก อันหน่อไม้นี่ก็สังเกตครับพี่น้องก็สิแกะเอาอยู่ดอก เป็นแหนงมันดอกบ่แม่นหน่อไม้ดอกเขาเอิ้นแหนงหน่อไม้ไหนหน่อไม้นั่นล่ะนะครับ เอามาแกงสู่กิน ว่าสิแซ่บอยู่ดอกหรือจั่งใดดอกลองๆเบิ่งก่อนครับ อันตอนไปเอาหน่อไม้ผัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งฟ้าวหลาย ไปฮอดไปง่วงๆง้างๆอยู่กอหน่อไม้พู้นบัดนี้ เอ้าบ่ได้อุปกรณ์ไปนำอุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ อุปกรณ์ก็คือกล้องอันเดียวนี่แหละ กล้องกับโทรศัพท์อันเดียวกันนี่แหละผัดลืมซั้นเดะฟ้าวหลายก็ได้ย้านบ่ได้คลิป ว่าสิไปเฮ็ดคลิปนั่นแหละไปฮอดผัดบ่แม่นตั่วนี่ว่าจ่มให้เจ้าของอยู่ จักสิว่าจั่งใดฟ้าวหลายกระตือรือร้นโพดกระหืดกระหอบญ้อนฟ้าวฟั่งเพิ่นเลยว่าอย่าฟ้าวอิหยังเกาะอย่าอย่าฟ้าวกว่าตีนอิหยังเกาะโอ๊ยหลงแล้วล่ะอย่าไวกว่าตีนอิหยังน้อเอาผู้ใดรู้ก็เว้าสู่ฟังแหน่ลืม <laughs> ลืมลืมโอ้ยหิวก็หิวซั้นเดะลบมาบัดนี้บ่แม่นน้ำตาลสิกิโลแพงผู้ข้าก็ได้บ่ายๆมาเพิ่นหิวข้าวเที่ยงๆมาเพิ่นหิวข้าวยามมื้อเช้าผัดกินกาแฟผัดบ่หิวข้าวเดะพี่น้องผัดสวยมาผัดหิวข้าวเอาแกะหน่อไม้ซะก่อนพี่น้องสิพาสิพาแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงลองเบิ่ง ได้ได้อัน ผักขามาอยู่นี่ผักขา ตากแดดมาเหี่ยวเบิดแล้วล่ะแต่ว่าก็เป็นผักขาที่ตัดอยู่นานั่นล่ะนะครับตัด ตัดแล้วก็แตกยอดงามอยู่บ่ได้ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับบังคับให้มันเกิดข่มเหงให้มันเกิด เกิดยอดเดะ อาจจะบ่ผิดปานใดดอกครับเพราะว่าไปข่มเหงอั่น ต้นผักขาบ่แม่นข่มเหงอันอื่น <laughs> โอ๊ยแดดก็แดดคักเดะครับซุมื้อนี้ แดดแรงนะครับ แดดแรงแดดหลาย แดดแดดแดดบ้านเราแดดเด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนะครับอาจจะบ่แดดคืออีสานบ้านเรานะครับ ฮอดหน้าแล้งมาก็มีแดด แดดร้อนอบอ้าว นะครับมดแดงออกไข่ ฝนตกใส่ก็ไข่มดแดงตงเพิ่นว่านะครับแต่ว่านี้ก็บ่ทันตกดอกนะครับตกไปแต่โดนแล้วล่ะ ฝนตกไปโดนเติบแล้ว ครับ หลังๆมานี่ก็สิเป็นเดือนแล้วล่ะครับบ่ทันเห็นหน้าฝนอยู่ ฝนบ่ทันโผล่เพเวมาอยู่มีแต่ลม กับหนาว หนาวแหน่ลางมื้อก็หนาวลางมื้อก็ร้อนนะครับทางพี้เป็นจั่งซั้น ทางประเทศไทยเรานะครับทางอีสานบ้านเรานะครับ อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู้ฟ้าฝนเพิ่นว่า เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดไปก็พอปานนั้นล่ะเว้าแล้วก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ ข้าวเป็นราคานาก็บ่งามใส่ปุ๋ยจนวิ่ง ก็สู้ไปนั่นล่ะนะครับตามประสาบ้านเรานะครับ อันนี้ปอกหน่อไม้ไปนำจ่มไปนำติก็อาจสิแม่นอยู่ดอกจ่มสู่ฟังนะครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องซุหม้องซุบ่อนครับ นี่แกงหน่อไม้ แกงยอดหน่อไม้บ่แม่นแกงหน่อไม้ดอก แกงแหนงหน่อไม้ ก็ซามฝนตกใส่พู้นล่ะตาเต่าตาหยังมันจั่งสิมีนะครับ ตอนนี้ก็ได้แหนงมันน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะก็มาปอก ตามเบิ่งนำกัน ว่าสิแกงทรงใด ใบยะนางก็บ่ทันเห็นอยู่จักหน่อยก็สิไปหาใบยะนางนั่นล่ะ ปอกไปปอกมา ก็จักสิพอถ้วยหรือบ่ดอกพี่น้อง มันบ่หลายคันมันหลายก็สิไคอยู่ดอก ปอกไปนำ น้อยลงไปนำ อันหม้องได้ก็นี่เดะล่ะนี่ หม้องสิได้นี่นี่นี่ นี่ อันนี้ก็พัดสิยำบ่ได้หั้นแหล้วสิได้หั่นออกอะเนาะ มันมันแก่มันแก่ได้หั่นออกอยู่ดอกนี่ตัวใดเนาะนี่เขียวๆนี่บ่ได้เดะ บัดสิว่าแกงอันหยังเกาะ แกงหน่อไม้หรือแม่นแกงหยังสิว่า ปานเสี่ยวไปยามกันเดะเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยวไปยามกันเพิ่นว่าอั่น หน่อไม้ก็หลายหลายเพิ่นว่าตอนนั้นเพิ่นว่า ตอนนี้มันบ่มี เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้ให้กินดอกเพิ่นว่าเสี่ยว ไปเพิ่นไปเอาด้ามขวาน ด้ามขวานนี่เพิ่นเอาตอไม้ไผ่น้อยเดะครับเฮ็ด เฮ็ดด้ามขวานนะ มาถากโปกๆอยู่ เอาสิเฮ็ดหยังก่อล่ะเสี่ยวเพิ่นว่าเสี่ยวผู้มายาม สิแกงหน่อไม้สู่กินพะนะว่า หน่อไม้จั่งใดอันนี้ด้ามขวานบ่แม่นบ่เพิ่นว่าอื้ออย่าเว้าหลายแต่กี้มันก็เป็นหน่อไม้นั่นล่ะเพิ่น <laughs> นิทานกล่อม จบแล้ว <laughs> ปอกต่อไปครับ เอาอันนี้ออกนะครับ นี่ เอาอันแก่ๆนี่ออกบัดนี้ หั่นออกเด้อบัดนี้ ไปมันใหญ่เอ้ย เอาตัวอ่อนนั่นครับ ตัวแก่ผัดเอาถิ่มบัดนี้ มันกินบ่ได้นะมันสิคือกันกับอันด้ามขวานนั่นล่ะ <laughs> มันยำบ่ได้ หั่นออก จักหน่อยจั่งค่อยสิไป ทุบได้บัด ทุบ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  ทุบแล้วจั่งมา ต้มน้ำขมมันออกจักหน่อยหนึ่งครับมันอยากขมอยู่เดะหน่อไม้ยามแหนงหน่อไม้ยามอยากขมอยู่ ทุบแล้วก็ต้ม ต้มจักน้ำหนึ่งพู้นล่ะนะครับ ต้มจักน้ำหนึ่งเราจั่งค่อยมาแกง ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับแบบบ้านๆเรา ถ้าแม่นแนวมันแม่นก็แม่น อนุญาตบาดคำนะครับสำหรับผู้ที่ บ่บ่มักนะครับ จุดจีน่ะนะครับอันม่วนหมุนกองขี้ควายอยู่นั่นน่ะอันหนึ่ง นะครับมาใส่ จุดจีในแมงจีนูนแมงจีนูนเริ่มออกแล้วเดะไปตลาดเห็นอยู่มื้อนี้ เริ่มออกแล้ว ครับบ่ทันได้มีโอกาส ไปลองๆเซเว่เบิ่งน้ำกกลำดวนน้ำกก มะม่วงหิมพานต์ไปจั่งซั้นเดะแมงจีนูนก็ได้ บ่บ่ค่อยมีเวลาได้ไปดอกครับเว้าแล้วก็ได้ คันบ่บ่วิดตลาดดอก <laughs> มันมัน ก็บ่ได้หายากแต่มันหั้กบ่ได้ไปหั้นนะครับบ่ได้ไป แถวบ้านผมมันก็บ่ค่อยมีนำนะครับถ้าเป็นแถวทาง ป่าทางดงมีมีดอกนะครับพี่น้องทาง อ่าเขตชายแดนนะครับมี แต่ทางในนี่มันมีก็หายากนะครับพี่น้องป่าดงมันบ่หลาย ต้องไปลงทุนแหน่จักหน่อยนะครับไต่นี่ เข้าป่าเข้าดงจักหน่อยไต่แมงจีนูนนะครับ นับขายเป็นตัวพู้นเด้อหั้นอย่าว่าเดะ นับขายเป็นตัวครับ อ๋อนี่เห็นขาวๆก็ว่ามันสิอ่อนแม่นตัวนี้แก่ตัวนี้อ๋อ นับขายเป็นตัวร้อยละนะครับร้อยละเท่าใดบุ ก็ได้ซื้อคือเก่าแหล้วนะครับสำหรับพี่น้องเราผู้บ่มีโอกาสได้ไปไต่ ได้ซื้อคือเก่า เพราะว่าถ้าบ่ซื้อบ่หาก็บ่ได้กินนะครับ มัน เอ้ข้าวเบื่อล่ะครับ นี่ข้าวเบื่อกับใบยะนาง ตำบัดนี้ตำ ตำตัวนี้ก็ต้ม อันนี้ก็เอาไปต้มก่อนได้ส่ำนี้แหละครับนี่พอเอาเหยาะนี่ หลังจากปอกแล้ว ตัวนี้สิตำครับตำข้าวเบื่อ กับใบยะนางเดี๋ยว ไปตำนำกันครับมาตำบัดนี้พี่น้อง ตำตำตำ ตำยานาง <coughs> หลายอยู่ <laughs> ตำยานางครับตำยานาง อ่ะข้าวคั่วลงโอ้บ่แม่นข้าวคั่วข้าวเบื่อโอ้ จักจั่งใดดอก เว้าจั่งหนึ่งผัดไปจั่งหนึ่ง ตำใส่ข้าวเบื่อพี่น้องมันจั่งตำง่ายเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ว่าแกงมันสิเป็นอวดตัว คันแกงหน่อไม้นี่ใส่ข้าวเบื่อ แต่ว่าถ้าอ่อมบัดนี้ ถ้าอ่อมปูอ่อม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 หนูอ่อมใน ใส่ข้าวคั่วเด้อบัดนี้ อ่อมคันใส่ข้าวคั่วกลายเป็นอ่อม ใส่ข้าวเบื่อนี่กลายเป็นแกง มาตำครับตำให้มุนๆแล้วบัดนี้ ยองยะนางซะแล้วบัดนี้ตำแล้วก็ยองครับยองเอาน้ำมัน ยองยอง ยองเอาน้ำยะนาง นะครับบ่แม่นยองเอาน้ำมันดอกน้ำยะนาง ตำก่อนครับบัดนี้ตำก่อน ทุบไปทุบมาก็แล้ว แล้วล่ะครับได้ส่ำนี้ล่ะเอาเรียบร้อย ทุบหน่อไม้แล้วแล้ว เตรียมไปต้มบัดนี้ต้ม ต้มต้ม ไปต้มครับ มาต้มพี่น้องบัดนี้ ต้มนี่ต้องใส่น้ำเด้อจั่งเอิ้นว่าต้มใส่น้ำ <laughs> โอ้ยเนาะ ไผล่ะว่าต้มบ่ใส่น้ำติ ต้มต้องใส่น้ำคันบ่มีน้ำสิเอิ้นคั่วดอก ครับเอาลงบัดนี้ ต้มจักน้ำหนึ่งให้มันจืดมันบ่หลายครับต้มจักน้ำหนึ่งเพื่อให้จืด ปิดไฟ ปิดไฟเลย ติดแล้วติดไฟถ่าจักคราวหนึ่ง ให้มันจืดแล้วก็แกง ต้มคือสิจืดแล้วล่ะนะครับนี่น้ำ นี่ออกเลยครับนี่น้ำทิ่ม เอา เอาแต่เนื้อมัน ได้ฮ้อน ก็ได้ซ้ำเก่านะครับนี่น้ำออกแล้วก็ได้ บ่ได้หลายเดือนหั่นดอกอื้อ ความหม้อเจ้าบานก่อน น่ะบ่ลงจ้อยบาน อื้อ หาหยังเนาะบัดนี้เนาะ เอาบ่ลงก็กวดเอาซะก่อนครับ กวดเอากวดเอามันพอกระเทือน <laughs> อือของกินหน่อยนี่ คันน้อยๆจังสิแซ่บอยู่ดอก คันหลายแท้ๆก็บ่แซ่บบ่จักดอก กินพอเสียดายพุ่นว่า น้อยๆกินพอขึ้นฮอด คำสองคำ เอา ได้จัก ได้ประมาณจักถ้วยแหละครับพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวใส่ไข่มดแดงแดงเตรียมแกงครับตำแจ่วแกงต่อครับพี่น้อง แจ่ว แจ่ว กับข้าวเบื่อแล้วก็ยานางตำซะกัน ผมจะใส่เลยมื้อนี้ใส่เลย นี่หน่อไม้ นี่ไข่มดแดง เอาหน่อไม้ลงไปก่อนแน่ไฟบ่ทันดังดังไฟก่อนแป๊บหนึ่ง ดังไฟ ปั๊บ ดังไฟก่อนพี่น้อง ปั๊บ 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 ปั๊บมาไฟมันคือลุกยากแท้ <laughs> เอาดังไฟแล้วดังไฟแล้วดังไฟแล้ว เริ่ม ไฟติด เอาหน่อไม้ลงไป เอา ต้องลองงอลงไป เอาจักหยังเป็นหยัง <laughs> เอาหน่อไม้ลงไป ปั๊บ ตามด้วย นี่ครับนี่นี่ บักพริกกับยานาง เอาลงไป ปั๊บ ไข่มดแดงเอาลงไป เบิดปะล่ะ อืมเคาะในจังหน่อยจะมีเสียง เรียบร้อย รอให้ไฟเดือด จะข้าวหนึ่งครับ ปรุงด้วย แป้งนัว น้ำปลา ไอ้นี่เออนี่น้ำปลา แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ปลาแดกพูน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 ปลาแดกปลาแดก อีสานขาดปลาแดกบ่ได้คลั่ม แล้วก็ นี่ครับตัวเด็ด หรือว่าลูกโดดเด็ด นี่ตัวเด็ดเด็ดขวนครับตัวเด็ดขวน ตามด้วยผักชะอมหรือว่าผักขาพอเอาเนาะเดี๋ยวใส่ลงครับถามมาเบิ่งหน้าตานำกัน แกงหน่อไม้ เสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน ครับพี่น้องเรียบร้อยแกงหน่อไม้
อืมเรียบร้อย กินเรียบร้อย
มาบ้านนี้ กินข้าวนำกันครับพี่น้องขออนุญาตบาดค่ำครับ
พักมาได้ใหญ่
ปิดคลิปไปซ้ำเพียงนี้ สักก่อน
เออมันสวมเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทั้งช่อง YouTube หนุ่มภูจองอินดี้นะครับ
สวมเนี่ย
มักกดไลค์ถึกใจกดแชร์ เป็นแรงกำลังใจกันครับผมกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆแกงหน่อไม้
แกงเขียด
สไตล์หนุ่มภูจอง
เอาใหม่คอยเขียนเอาตัวไหนก็ได้
อินดี้ครับ
พ่อว่าว่าจะไป ว่าลูกแกทั้งหน้าใหญ่